โอ้ยมาแล้วจ้า โอ้สุดยอดสุดยอด
มันเป็นผู้ใดปนเงื่อนสะดอกตกใจโอ้ยขายกาแฟซื้อกับขโมยขึ้นมาแบ่งสะดอก
โอ้
มันยังใส่สอยท่องอันยืนอันเป็นพ่อค้าขายยังอันเต็มเงื่อนเต็มเงื่อนเนาะสิขนาดได้อยู่แบ่งวะ
มาแล้วจ้า
แต่นี่มาเป็นคนซื้อเด้อร้าน
โอ้โอ้โอ้ความซะเนาะ
เบิ่งลูกเพิ่นนี่แม่กับลูกสองคน โอ้ยได้ยินแต่เสียงแม่ลูกนะจ๊ะ
นี่นะคะขนมจีนใส่ได้เลยค่ะแม่
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ
ขนมจีนโรยได้เลยค่ะ
โรยเองเลยจ้า
เก็บผัก เก็บผัก
ผัก มียาดีจากกินก่อนไหม
เออไม่ทราบว่าเอาวันนี้
โอ้รีบมาชิม
จะกินครบกันไหมคะตีน
ถ้าใครกลัวเผ็ดก็ใส่แว่นตากินนะจ๊ะ
นานแล้วไม่ได้เคยแบบไม่ค่อยได้กินตรีน
จะได้ไม่เผ็ดจ้าคุณหนู
เกิดใหม่ก็ยังไม่เคยกินตรีนเลยค่ะต้อง
มาริโกะ อังลิชมามิเต bye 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 หน่อยเอิ้นน่ะ
สวัสดีค่ะ
bye bye เพิ่น
อยากกินตรีนเผ็ดๆค่ะ
มาจ้า มาแล้วค่ะ เอาทุกคนสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านก่อนจ้ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ FC ที่รัก
いただきます
มากินส้มตำนำกันจ้ะ
มือสันวันดีจ้า
ให้ตายหน้าฉันก็มันเพิ่งจะทำงานมา
ปาร์ตี้ตำบักตำตรีน
ที่ตำตะกี้นี่แหละจ้า
ตำแตงใส่ตรีน แซ่บหลาย
ตำตะกี้นี่ได้จ้ะ น้องๆน้องๆมาเที่ยวหาจ้ะ
โอ้ย ค่อยๆสารในกล่องก็ได้แบบเร็ว
ต้อนรับวันกลับจากไทยแลนด์
ไม่ได้เจอหน้ากันนาน
อะไรไม่ได้เจอกันนานวะซ่าน
รับขวัญ
เลยรับขวัญด้วยตีน
รับขวัญกัน
จึ้งมากเลยค่ะ
จริงนี่ไงจริงจริงนะ
แซ่บ แซ่บหลาย
ยอด
มาจ้า
กวนแม่ได้บ่าเนี่ยผู้ใดกวนแล้วสิจับผูกเสือกได้บ่าเนี่ย
แซ่บ แซ่บไปคำแรก
ผู้ใดกวนเด้อนี่อันนี้
แซ่บแซ่บ
เสียบใส่ติ่งเลยนะคะ
ของออลลี่กับนี่
จับผูกเชือกคือว่าในสวนเนี่ย
ไปเอาเสือกผูกเลย
โอ้ย
ตะเกียบได้
แซ่บค่ะ
แซ่บแบบ
บ่พอบ่พออ่ะ ไม่อ่อน
เอาเลยค่ะจัดให้แม่อ่อนเลยค่ะ
นั่งลงดีๆลูกนั่งลงสุวัเตะอย่าลูบมากลูกค่ะ พูดน่ะกินกับท่านเบิดอยู่ ถ้าจะรอจะ
เลิศค่ะ
ปิดกันได้ อีกจักหน่อยลูก
มันเด็ดจ้า
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วกินเลย
อ่ะหนูจะเอาด้วย
ถ้าเราเปิดริบบิ้นแล้วนะตะกี้เนี่ย
เปิดแล้วเหรอเอาแม่เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วจ้ะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วไง
เอ๊ะ
มีแคบหมูมาจากเมืองไทยน้ำด้วยจ้ะ
หมูก็แซ่บเหรอเอาเลยเอาแซ่บอันนี้กินเอากินเอาอะ ค่าข้อได้หรอ
แซ่บบ่ล่ะ
คาคอไม่เท่าไหร่นะระวังแขน
แขนบ่ไม่ได้
ลองแขนข้าวนะ
น้ำก็มี
แขนบ่ถั่วงอก
มึงมาเขาตั้งนี่บ่ได้ไหม
เอาถั่วงอกด้วยอะแม่
เขาตั้งนี่บ่ได้ไปทางนั้น
เอาบ่
เอาไหมล่ะแม่
ไม่เอานะ
ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรไม่เอาก็ไม่
ไป มันไปได้
มีความพยายาม
เป็นไรแม่
มันไปได้
ไม่เอาก็ได้
ไม่ได้กินดีน้ำเขาหรอก
ไปได้อีหลี
ไปเนี่ย
ได้อีหลี
กินข้าวคั่วบ่ได้ธรรมดาบ่
นางเก่ง นางเก่ง
อุ้ยเป็นตาแซ่บ ตีน
อร่อยนะจ๊ะ
อุ้ยพี่น้องเอ้ย มีกับคนให้เข้าปะล่ะ
อร่อย มา
หยุดมาเป็นอาทิตย์แล้วเราไม่ได้กิน
เจ้าอย่าไปเจ้า
นาวีก็กินแต่
มา
เดี๋ยวบอกน้ำมันนาวิด
ไปคุยกัน
เออไปคุยกันไปตากับหลานไปคุยกัน
คุยกันไป เป็นไดขาเจ้าจ้ะขาเจ้าเป็นได
มานี่เร็ว
มือใด <laughs> บ่ทัน
no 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 นู่นเอา
หาหมอเด้อลุงวิทย์จ้ะ
No no no
ตามมองมือคืนนี่ก็ได้กินมึงเด้อ
no no no
ใช่ปะ
ใส่น้ำตาลยังไง อย่านะอย่านะ อีหยังกันนะกระดอเนี่ย
มาแล้วจ้าทอดปีกไก่ค่ะไ
พอแล้ว เอานี่เอานี้นะให้นะพี่อุ้ม
นี่มานี่ลูกมา
มาแล้วจ้า
สีตัวน้อยๆให้เอา
หนูมานี่
หอมหอมเผ็ดเผ็ด
ลงมาสิ
แม่เอาตรงไหน
เผ็ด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 
เอาลงตรงไหนตรงนี้บอก
ลงตรงนี้ถึงจะมองเห็น
เอาก็ได้
เออ
น้องโมเกะกะเปล่า
โอ้ยไม่ไง
โต๊ะที่นั่ง VIP ไหม
เอาอัน
ระวังนะจ๊ะ VIP
นี้ลงก็ได้
ตัวอ้วน
เดี๋ยวเป็น V C U อะไรนะ
แม่ทั้งกินทั้งเต็มไปธรรมดา
ICU สามปีกพอ
อันนี้ก็โต๊ะ
นี่ไงโต๊ะ
กินเยอะเดี้ยงนาตัวเอง
เยอะ กดยุรีกัน
ไหน ไอ้บิน
เอาลูกอ่ะกินข้าวก็ได้อ่ะ ขนมจีน โอ้
เออ
หลายอย่างหลายเต็มปากหนูแม่นบ่เอา กินไปซื้อทำท่า
อลี อลีบอกว่าโอ๊ยหลายหลาย
ทำท่ายำเอากินน้ำดีกว่าเนาะ
ไม่เชื่อหรอกว่าอลี่จะบอกว่าเยอะ
เอา เลขออกตัวใดวะนี่บ่ได้ฮู้ซ่า
บุษราบุษ
3075
โอ
ราเลย้
ยเสีย
เนาะ
ถือกอยู่ตัวเดียว
โมเมนบ่เนี่ย
เกือบซื้อตัวเนี่ย
ถือกได้เจ็ด
เออในปาล์ม
เกือบซื้อเกือบเสียเงิน
โมเมน
เกี่ยวคือกันไม่ซื้อ32อีกแต่
คิดอยู่เนี่ย
มันเก่าดี
โอ้ยไม่งาม
ถือกได้ศูนย์กับเจ็ด
ไม่งาม
สามกับถือก
เอาเรียมึนนะลูก
ถือกเบิดทุกตัวแต่ว่ามันบ่อยู่หม่องเดียวกัน
มันกระจายละ มันต้องมีบ้าง
เอาถือไว้
มา
ก็รู้มันอั้นเดียวพี่อุ้มเจนหานะ
จุ๊ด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 
บ่ฟันบ่หยังเว้ยฟันกับฟันไปตัวจิบตัวแดนนะ
จุ๊ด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 
ตำบักหุ่งเฮาต้องใส่น้ำปลา
แซ่บอยู่พี่ กุเล่กุเล่ใส่กัน
เอาน้ำมาใส่มันก็อร่อย
โอ้พิงกือว่ะแก้มพิงกือ
ใช่
คอมันเลยพับ ให้
ตีนนี่กินตะเกียบก็ได้เนาะสองมือเนาะ
เอาเลยพี่อุ้ม
สองมือ
อร่อยเนาะ
อร่อยเลยยังไม่ได้กินเลยกันนะ
มันต้องหากินที่รองท้องดีไหมว่าอยู่เนี่ย
กาแฟ กาแฟจ่อง
เอ้า
เออเผ็ดเผ็ด
ไม่เผ็ดโอ้ เอาอันข้างบน
ยำได้มันก็บ่กิน ลืมเนาะ
เออเออเพี้ยนดีดี
เผ็ด
แต่มันแล้วมันเผ็ด
นั่น มันถึงน้ำไง
เอามาลูก
นั่นแหละจะได้มีความกล้า
หน้าแดงบ่หน้าแดงบ่
ก็ยังบ่ถือ
ยังบ่ถือได้ล่ะ
ก็ยังบ่โดนได้ในน้ำธรรมดา
เผ็ดลูกอ่ะ ถือ
น้ำซื่อ
เกือบไหลมาเลย
เรียกว่ามันทำทาบ่มันเสียงสั่นเลย
แม่ถูกจริงๆ
เอาที่ถูกให้
ออลลี่ออลลี่ไม่ได้
เอาอันถูกให้
น่าจะถูกอยู่พี่อุ้ม
ถูกหน้าแดงเลยเหรอพี่อุ้ม
ถือ
ถูกกี่ลีนี่เดโมมเห็นบ่
บ่ถือหันกับมาถือมือเฮานี่ล่ะเพราะมึงกินอยู่เนี่ย
เอา ปิ้งเกือเอาปิ้งเกือ
ซื้อเดมเมื่อกี้เนี่ย
บ่ถือกันเหรอบ่ถึงไหนนี่งานนี่ถือเลย
เอาทีละหน่วยอันนี้
ตายแล้วหลานน้อยหลานน้อยโดนจ้ะ
ยืดข้อเหรอยืนกินดี
โอ้ยแก้มคือแดงคักแท้ แก้มแดงปันบัก
กินมะเขือเทศ
แซ่บแซ่บ
ไปทีนี้ไปเล่นโน่นไป
เด็กดอย
ออลลี่ไว้อ่ะขี้ดื้อ
กินไปวุ่นไปจ้ะ
ไม่ใช่ให้กินแม่นั่งได้ดีใช่ไหม
อะไรนี่ห้องเอง
มันก็ให้เอาว่า คือผู้ชายอะไรเอาเลยอ่ะ
เบอร์มาตามธรรมดาเนี่ย
เรียบร้อยเนี่ย
อืมอืม
พอเพิ่น
นั่งกินอยู่นี่เสร็จแล้ว
ยิ้มแฮ่ๆ
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
อย่าดื้อหลายอย่าคือผู้ชายหลายเถอะเนาะเป็นผู้หญิงให้เอา พ่อเพิ่นยิ้มแฮ่
อืม
ๆลงไปซักผู้ชาย
แก้วข้าวกิน
ว้าว
น้ำปลาเนาะต้องเอาน้ำปลา
เอาน้ำปลามาสีใส่ในจักหน่อย
น้ำปลาแม่
จืดอยู่เด้
สุดยอดจ้ะ
ตำหุ่งเลยจืด อร่อย
ตำมะฮุงมันโดน
มันหยังไม่กวนพี่เขา
ใส่เลยใช่ไหม
จะพาไป
ใส่เลยแม่
อันนี้ลูก
ใส่ไปไหน
ไม่เป็นไร
ไม่ไปลูก
เพิ่มไปหน่อยหนึ่ง
ไปไหมนี่
ใส่ไปเลยแม่
มันจะปีนเอาให้ได้เดี๋ยวจะยังไงมือยังเผ็ดอยู่เนี่ย
พอแล้วล่ะแม่
หนักมือไปหน่อยจ้า นอนนี่นอนหนักมือไปหน่อยจ้า ได้มาถุงเดียวดีนะไม่กินหมดเนี่ย
ดีนะยังกินวันละอัน
อืม
แคบหมูซื้อเนี่ย
น้ำอยู่สิ
ไม่กินเลย ไปเมืองไทยกินครึ่งถุงหนึ่ง
ลุงชี้เขียวๆอ่ะ ซีลงกี้อ่ะ
เนาะแม่ชีน้ำปลาลงอย่างนี้
เอารวด
โอ้ยเอานี่เลย ไปโน่นไป
คน
เพราะน้ำปลาเนี่ยนะ ปลาร้าไม่ถึงปลาร้าต้องเป็นปลาร้าไม่พี่รุ่งพรเท่านั้นเลย นอกอื่นบ่แซ่บ
แม่บุญล้ำก็อร่อย
นัวหรอบ่
โอ้คอมันเลยแห้ง
แม่บุญล้ำบ่
เดี๋ยวเอาไปให้อยู่ห้องไม่ไหล
โอ้ยเผ็ดจ้ะพี่น้อง
ต้องลอง
เดี๋ยวเอาไว้ให้ไปเอาก็ได้พี่อุ๊บ
ไม่รู้แซ่บคุณพ่อเธอมาล่ะ
ไม่ ก็เต็ม
เปิดประตูให้พ่อเธอ
พ่อเธอเอาไข่มาให้คุณ
พี่อุ้มกระจ้าได้ไหมแม่
ไม่มีทางเลย
เอาไว้ให้นู่นนั่ง
โอ้ย อ๋อ พ่อเธอจะนั่งบ่
ว่าไปแล้ว
เอามาให้เฉยๆเหรอ
เอาเลยอ่ะ ไปสิพุ่งไปอัน อ้าวว่าแม่นพ่อสิไปไสก็ไปนะแม่ บ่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 ตามใจบ่บ่บ่
โอ้
โกโก้เดโซ ป้าป่าชิงโกโต้เดซึชิงโกโต้ชิงโกโต้
อ๋อหยัง
จริงว่าโตะ
ลูก อะลูกอะ
โอ้ย
สงสารจังเลย
พูด
แม่นบ่
โอ้แค้นจะเอ
จม จม
อไปบ่บอก
จมพร้อม
อิตาลาไซ
ไอ้โจ้เบียเออ
ถ่ายคลิปไปเนี่ย
ด่าแม่อยู่นะ
แม่
เอา
ด่าแม่ป้าป่า
มันเครียดเนี่ยพี่น้องมันเครียดเนี่ยพ่อ
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปเนี่ยโอ้ถ่ายอยู่
เนาะ
โอ้คนบ่ปาก
หน่วย
เครียดเนี่ยพ่อจม
จมกับเป็นบัดเนี่ยโอ้
พ่อบ่เอาไป บุ้ยพ่อกระเบาปิดหู
ปิดหู
<laughs> ปิดหูพี่น้องเอ้ยเล็กหน่อย
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
พันดาพ่อเพิ่นจม
จิบไปไปเดี๋ยว
ไปคนเดียวนะสร้างบ่ให้ไป
โอ้ เป็นแนวนี่
ไปคนเดียว
เดี๋ยวที่ก็มีตีบัดนี้
บ่ได้
ฉันเผ็ดฉันฟังไม่รู้เรื่องจ้ะ
ไปโดยบ่มาแบบว่า
แซ่บพี่น้อง
ล่ำล่ากันดีๆนี่
เปล่าแล้วเปล่า
เอาน้ำอยู่ใส่น้ำมากินดูนะ
อยู่บ้านเพิ่นเป็นแลนมารับพ่อเพิ่นด้วยกันป่ะ
นี่ว่า
ใช่ป่ะจุ๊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 เพิ่นว่า
ขอแก้วขอแก้ว
แลนรับพ่อเพิ่น
จมจมน้ำบ่เท้าอีกนั่นลูก
จุ๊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  เพิ่นว่าจมตัวพ่อ
พ่อก็ย่านลูกติด
พ่อกันเลย
พ่อก็ย่านลูกติด ให้มึงลูกติดพ่อบ่ที่ล่ะ
นั่นไงกวดน้ำ
พ่อก็อย่าอันย่านลูกเห็นได้บางอย่างนี่
ย่านลูกติดลูก
กลัวลูกติดจ้ะ
จมบ่เท้า
อันเห็นพ่อออกประตูน่ะสิแล่นนำ
ไปเลยไม่ต้องมา
เออพ่ออยู่ใส่มุมใด
นั่นเด็ดกะ
กินน้ำไหมลูกนี่ไงนี่ไงแม่แก้วแก้วแก้ว
บ่แก้ม
เอา
ちょっと待ってちょっと
โมเมน เอาปิ้งป่องมานะมาว่าปิ้งป่อง
ダメでしょอ่า
ปิ้งป่องมาลูกปิ้งป่อง
กากาでしょฮะกากาでしょ
ปิ้งป่องมึงเอาเรื่องไปสิอยากมีลูก นี่
รู้นี่ละยายมี
โอ้ยเผ็ดพี่น้อง
ออลลี่เอ้ยกินน้ำไหมคะ
ชอบเรียกว่าดีก่อน
ส้ม
ตายทั้งเผ็ดทั้งร้อน
บ่ธรรมดา
ตายตาย
เผ็ดแห้ง
มึงอ่ะ
เผ็ดแห้งแสบแห้ง
เผ็ด
กินช้าๆกินช้าๆอ่ะคำไปแล้วคำไปกับพี่โมก่อนคำไป
ช้าๆนะคะไม่ต้องรีบนะคะ
ฉันกินแล้วนะเธอจะกินกับฉันไหม
ฉันก็ไม่ได้กินเร็วนะ ไอ้ยา
อุ้ยอร่อยจังเลยอร่อยจังเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ โอเคไต้อาสุโกเคไต้โจได้
อะไร คุณนะโมโห บ่ได้กินหยังนะเพิ่นดอกเข้าเจ้าได้อันได้เงินได้สร้างก็บ่ได้นำเข้าเจ้าดอกแล้วเนี่ย
ダメよ。
ออนลี นี่ยวนกวนชะมัดเลยออนลี
ダメでしょ。อืม
โอ้ยลืมนี่เด้ไม่ใช่ออนลีเราสิกินไก่ได้บ้านไก่ได้บ้านลูก
ตายแล้ว โอเคได้อพี่น้อง
KFC ลูกมาจาก KFC มาหันนี่มึงเนี่ยเขาจะมาส่งเนี่ย
เผ็ดหลายอยากอายกินพี่น้อง
นี่เขาจะมาส่งจาก KFC มาหันเนี่ยมาหันนี่ล่ะเนี่ย อีหลีเอาเอาเอา
หมดแล้ว
เอาลูกอ่ะ
ไม่ชอบนั่งในห้องนั้น
มาไป อย่า อ่ะกวนนะแม่ตีนะแม่ตีนะ
โอเคได้อพี่น้อง ออนลี่บายบายสเต
เอาเลยอ่ะ
มาม่าตีนะ
บายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบุญบ๊ายบาย
บายบายออนลี่บายบาย
บายก่อนบ๊ายบาย
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ข้อมูล